สวัสดีครับเกษตรผสมผสานไร่ดวงดาวอำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานีมื้อนี้เราจะพาพี่พาน้องมารับชมการวางระบบนิเวศ หลังจากที่เราได้ขุดสาใหม่นะครับ หลังจากที่ไร่ดวงดาวได้ขุดสาใหม่ ก็จะพาพี่พาน้องมาย่างเบิ่งนะครับว่าของเราเป็นจังไดแน่นะครับ ขั้นแรกเลยนะครับเนาะเราทำการไดน้ำนะครับ พลังงานแสงอาทิตย์โซลาร์เซลล์ ใส่แผงสามร้อยสามสิบวัตต์แผงเดียวครับไหลจอกๆเบิดมือนะครับเนาะก็ได้น้ำประมาณเพียง หัวเข่าครับผม อ่า เดี๋ยวเรามาเบิ่ง เมื่อเรามีน้ำนะครับเราก็เอา แหนแดงครับผม อ่า มาเบิ่งแหนแดง ครับ นี่คือแหนแดงนะครับเราเอามาปล่อยเมื่อวานนี่แหละครับผม อ่า เพื่อจะให้ขยายพันธุ์นะครับ เพราะว่าเราบ่ทันได้ปล่อยลูกปลาเราจะสร้างระบบนิเวศให้กับแหล่งน้ำของเรานะครับ เพื่อเราปล่อยปลาลงไปนี่ก็คือปลาบ่อึดอยู่อึดกินนะครับ แล้วเราก็เอาผักบุ้งครับผม อ่า ผักบุ้งกำลังกำลังเลื้อยนะครับกำลังเลื้อยดีนะครับ แล้วก็ผักตบชวานะครับเนาะ แต่ว่าหวกนะครับ อ่า หวกดำๆนี่หลายหลายบ่ว่าบ่บ่รู้ว่าจะเป็นหวกขี้ขากหรือว่าหวกอิหยังนะครับเนาะ แต่ว่าหลายหลายผล น้ำนะครับ น้ำกับแดดนะครับ คือสร้างสิ่งมีชีวิตขึ้นมานะครับเนาะ เมื่อแดดถือกับน้ำนะครับ สร้างสิ่งมีชีวิตขึ้นมาบ่ว่าจะเป็นหญ้านะครับผม หรือว่าสัตว์ต่างๆนะครับ เฮาขาดบ่ได้ก็คือน้ำกับแดดนี่แหละครับผม อ่า มาเบิ่งใกล้ๆนะครับเนาะ หอยของเฮาก็เริ่มมีแล้วครับผม อ่า หอยลูกหอยของเฮาก็มีนะครับ หลาย เกิดขึ้นหลายแล้วครับ หอยส่วนหนึ่งนะครับ มากับ ผักบุ้งนะครับผม อ่า ผักบุ้งผักตบชวานะครับเนาะ ส่วนหนึ่งเขาก็ได้เอามาปล่อยเอาแม่พันธุ์พ่อพันธุ์มาโยนลงนะครับ ที่เขาเออกมาน้ำห้วยนี่แหละ แต่ว่าขืนหลายหลายนี่ อีก สามสี่เดือนนี่ผมว่านี่ผมบ่อึด ก้อยหอยเชอรี่กินแล้วนะครับผม แต่ว่าหอยจูบหอยโข่งเขาก็มาเอามาปล่อยนะครับเนาะ อันนี้มุมนี้นะครับ เพียงแค่นี้เดี๋ยวผมจะเนี่ยพาพี่น้องย่างไปมุมทางบูนะครับเนาะ จะสังเกตได้ว่านะครับเนาะพวกหอยนะครับ พวกหวก หรือว่า สัตว์ต่างๆนี่จะมาซุนอาศัยแหล่งที่เราได้สร้างไว้ให้เด้อครับเด้อ ถ้าเป็นแปลนนี่ก็บ่ค่อยอยู่เด้อครับเด้อ นี่มาเบิ่งใกล้ๆครับ อ่า บักหอยของเราเต็มเลยนะครับผมน้อยๆแน่ๆนะครับเนาะ ลอยองค์ลงเองเลงหลายครับ ต่อไปเราก็บ่อึดหอยแล้วนะครับ ส่วนหนึ่งนะครับ หอยแม่พันธุ์ บ่แม่นหอยแม่พันธุ์ตามตรงเนาะครับ งมมาจากห้วยนะครับเนาะ นี่มันก็เริ่มไข่ให้เราเห็นแล้ว คือบอกง่ายๆหอยต่อไปนะเราจะบ่อึดอยู่อึดกินแล้วครับ เรื่องหอย หอยจูบผมก็มาปล่อยนะครับเนาะ นี่หอยครับผมอ่า เดี๋ยวเราไปเบิ้ง กล้วยนะครับเอ้ยขอไปครับบ่แม่นกล้วย บัวบัวนะครับผมที่เราได้เอามาปลูกไว้นะครับที่เราได้ลงคลิปให้พี่น้องได้รับชมว่าวิธีการปลูกบัวนี่ง่ายง่ายก็คือโยนลงมาจุ่มต่ำจุ่มต่ำมันก็เกิดขึ้นเองนะครับเนาะ ผู้ใดอยากเบิ่งวิธีปลูกบัวเข้าไปรับชมในช่อง YouTube เกษตรเก้าเก้าเก้าได้ครับผม เกษตรผสมผสานไร่ดวงดาวนี่ผมจะเอามาให้พี่ให้น้องเบิ่งครับ เนี่ย เห็นไหมครับ บัวของเรามันเริ่มเกิดแล้วมันปลูกง่ายนะครับ วิธีการเอาบัวมาปลูกนะครับหรือว่า วิธีการปลูกบัวผมก็ได้ลงให้พี่น้องได้รับชมแล้ว ต่อไปนะครับอีกสองสามเดือนอยู่นี้ สองสามเดือนอยู่นี้ก็ สิมีสายบัวให้กินนะครับ จะมีสายบัวให้กินแล้วก็ จะมีพวกบัวนี่ เป็นอาหารปลานะครับ งอกเบิดแล้วนะครับผมโอ้เริ่มสวยงาม ประมาณอีกเดือนนึงนี่ก็คือเตรียมประสิทธิภาพนะครับเนาะ แล้วเราก็จะ แล้วเราก็จะเอา กุ้งมาปล่อยนะครับเนาะ จะเป็นกุ้งปล่อยกับกุ้งไข่นะครับเนาะมาปล่อย ตรงโซนนี้ก็จะเป็น ต้นกล้วยนะครับต้นกล้วยที่ ตัดเครือไปแล้วนะครับ เราก็เอามาถิ่มลงเพื่อจะให้เป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของปลาของกุ้ง แล้วก็ เฮ็ดให้ เป็นอาหารนะครับ เป็นอาหารของปลานะครับเนาะ บางอันก็งอกบางอันก็บ่ทันได้งอกนะครับเนาะ นี่เดี๋ยวผมจะพาย่างไป บริเวณฝั่งพุ่นนะครับเนาะ หมองที่มันเป็นแปลน จะพาไปเบิ่งหมองที่มีหัวบัวนะครับ หัวบัวแล้วมันจะเกิดอิหยังขึ้น มื้อนี้ก็จะพาพี่พาน้องมาให้เห็นชัดเลยครับความเป็นจริง การสร้างระบบนิเวศนะครับ หวกหลายขนาดนี้นะครับถ้าเกิดว่าเขาปล่อยปลากินเนื้อลงไปนี่ โอ้อ้วนตุ๊บป่องเลยครับผม อ่า นี่เนี่ยแดงของเขาก็เริ่มมาตัวทีบแล้วครับ สิบห้ามือนะครับ จะแพร่หลายนะครับเนาะ แต่ว่าส่วนหนึ่งผมเอามาลงสานะครับส่วนหนึ่งผมก็เอาใส่ท่อไว้เพื่อจะเป็นพันธุ์ ย่านแบบว่า นอนลงนะครับหรือว่ามันตายไปนะครับเนาะ ส่วนแหนแดงเพิ่นก็ให้มานะครับเป็นพ่อดาวเดียวดาย พ่อดาวเดียวดายที่อยู่อำเภอโพนพิสัยนะครับเนาะ ให้มาผมก็เอามาต่อนะครับเพิ่นอยู่กลุ่มเกษตรด้วยกันนะครับเนาะ นี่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  อันนี้ก็เป็นหัวบัว หัวบัวแล้วก็ มีหวกมาอาศัย มีหวกมาอาศัยแล้วก็มีหอยนะครับเนาะอันนี้บ่เห็นบ่ชัดเดี๋ยวเบิ่งอันดีๆครับผม เบิ่งอันชัดๆนะครับเนาะ นี่ บัวมันสำคัญแบบใดนะครับนี่จะพามาเบิ่ง ส่วนหนึ่งมันเป็นอาหารของสัตว์นะครับเนาะว่ากุ้งหอยปูปลานี่มั้งครับหอยที่มาอาศัยนะครับอยู่นี่ แล้วก็พวกหวกพวกหยังก็มาหาอาศัยกัดกินนี่ กัดกินพวกบัวที่มันเน่านะครับเนาะ นี่อันนี้ให้จะเห็นชัดนะครับ นี่ครับหอยหอย หอยเริ่มมากินหัวบัวนะครับ ส่วนหัวบัวที่ แตกขึ้นมานะครับ เพื่อจะเป็นกอเป็นดอกนะครับเนาะก็แตกกันมาปกติ ถ้าเราเอาบัวไปปลูกใส่สระที่มีป่าแล้วนะครับเนาะ มันก็อาจ ถือกินนะครับเนาะถือกินแต่ว่ามันก็รอดที่เก่านะครับเนาะ แต่ว่าของผมบ่มีป่าผมสร้างระบบนิเวศก่อนนะครับ นี่หอย พวกนี้หอยเชอรี่นะครับ โอ้หอยอันนี้หอยปังครับนี่หอยปังนี่ นี่หอยปัง หอยปังหอยเชอรี่ นะครับ หอยปังหอยเชอรี่หอยจูบหอยโขงผมได้เอามาลงแล้วครับผม อ่าเดี๋ยวเขาว่าย่างไปนี้แล้วก็ จะพาพี่น้องไปอยู่น้ำ แถวผักตบนะครับ จะพาพี่น้องย่างไปน้ำพุ่น เรื่องผักตบใช่ว่านี่ หลายคนก็เก่งกังวลว่า ถ้ามันแพร่เต็มสาสิเฮ็ดจังได้เนาะ โอ้ยผมมังมักครับผมอ่าแพร่เต็มสาเพราะว่าไร่ดวงดาวนี่ ก็ได้เลี้ยงหมูป่านะครับแล้วก็หมูป่าก็มักผักตบชวาอีกโอ้ยเฮาบ่ได้ซื้ออาหารให้หมูเลยต่อไปนะครับผม มีแหนแดงมีผักบุ้ง มีผักตบนี่เป็นประโยชน์ทั้งหมดครับผมอ่า ถ้าเฮาดูแลนะครับเฮาก็จัดการบริหารได้ดีนะครับเนาะ แต่ว่าคันเฮาบ่ดูแลเป็นห้วยหนองคลองบึงนะครับ มันบ่มีผู้ใดดูแลระบบจัดการก็บ่มีนะครับมันก็เลยกลายเป็นผลเสียกับผักตบชวานะครับเนาะ นี่หอยเชอรี่ไข่นะครับ ในไข่นี่ มีประมาณสี่ห้าร้อยหน่วยหมดครับถ้ามันไข่ออกมานี่ คือเขาจะบ่อึด บ่อึดกินนะครับบ่อึดกินหอยเชอรี่แล้ว นี่ครับซุ่มซุ่มบ่อออกมา ซุ่มน้อยๆนี่ก็คือมันมากับผักตบด้วยครับเด้อ แต่ว่าตอนนี้ผักตบเริ่มยังลงแล้วกับผักบุ้งนะครับเนาะ ผักตบกับผักบุ้งเริ่มยังลงไปแล้ว เดี๋ยวผมจะ ดึงขึ้นมาให้เบิ่งว่าข้างล่างนี่ มันจะมีอหย่างบ่ ฐานมีผักตบผักหยัง โอ้มันก็ยังหักลงไปแต่ว่าก็มีหอยนะครับเด้อ นี่หอยหอยลูกหอย หากผักตบนี่ก็เป็นหากก็ก็เป็นอาหารปลานะครับผม อาหารปลา แต่ว่าหอยจูบหอยโข่งนี่ไปรีไซกับบ่รู้นะครับเด้อ แต่ว่าบ่ตายเพราะว่าผมได้ลงมาสำรวจแล้วมือสองมือขึ้นหลังนะครับ ว่ามันไต่ไปทางอื่นนะครับเนาะ น้ำของเฮานี่เฮาก็จะเปิดแค่ประมาณเพียงเอวนะครับเนาะ เฮาสร้างระบบนิเวศขึ้นมาซื่อๆแล้วก็ เฮาจะรอน้ำฝนคือเก่าครับผมรอน้ำฝนคือเก่า หลายคนก็สงสัยนะครับ เขาได้ลงในช่องทาง TikTok แน่ YouTube เนี่ยก็บอกว่าขุดสาแล้วบ่มีน้ำนะครับ มันก็ขึ้นอยู่กับการวางแผนของแต่ละคนนะครับเนาะ บางคนเขาก็ วางแผนการเกษตรเขาก็มีบ่อบาดาลนะครับ หรือว่ามีห้วยหนองคลองบึงข้างๆก็เฮ็ดให้น้ำมีนะครับ คือสูบน้ำมาใส่ก่อนนะครับ หรือว่า ถ้าน้ำบ่เพียงพอก็ไหลจอกๆจอกๆจอกๆอยู่เบิดปีนะครับเนาะสำหรับของผมนี่ ต่อให้ฝนบ่ตกนี่ก็บ่ได้มีปัญหานะครับเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งน้ำของเฮาจักหน่อยนะครับ มื้อใดที่เฮาบ่ ชาร์จไฟเข้าหม้อนะครับเฮาก็จะใส่สองแผง มื้อใดเฮาชาร์จไฟเข้าหม้อก็จะใส่ ไดน้ำแผงหนึ่งนะครับ แล้วก็ ชาร์จโซลาร์เซลล์แผงหนึ่งนะครับ นี่ ท่อหกหุนครับผม ท่อหกหุนแผงหนึ่งในซ้ำนี้นะครับ ถ้าใส่สองแผงกับสองเท่าทางจากจากจาก อ่าเดี๋ยวพี่น้องย้อนไปเบิ่งคลิปตอนที่ผม บอกวิธีนะครับติดตั้งโซลาร์เซลล์ แล้วก็ใส่สองแผงนะครับ มันจะแห้งเกินขนาดเลยแบบว่า แห้งถึงแดดบ่มีกระทั่งนะครับ ผมได้เฮ็ด ให้พี่น้องได้รับชมพี่น้องก็สามารถกดเข้าไปเบิ่งใน ช่วงไร่ดวงดาวได้ครับผม อ่า นี่หวกเต็มอยู่ครับนี่ บ่รู้ว่าหวกขี้ข้างขากหรือว่าหวกหยังนะครับก็บ่มีปัญหานะครับว่า เพราะว่า ถ้าหวกหมู่นี้นะครับ ต่อไปมันก็จะเป็นหวกขี้ข้างคากตัวน้อยตัวใหญ่ตัวตายไปก็เป็นอาหารปลา ตัวใดหนีบ่ทันก็เป็นอาหารปลาจังซี่นะครับเนาะมันก็จะเป็น ระบบนิเวศหมุนเวียนกันนะครับ แบบนี้แบบนี้สำหรับการวางแผนการปลูกการ การปลูก แล้วก็การปล่อยปลานี่ผมได้เฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้รับชมแล้วพี่น้องก็สามารถกดเข้าไปรับชมได้ครับผม เอาสำหรับคลิปนี้ผมก็จะพาพี่พาน้องมารับชมเพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับผมขอบคุณครับ